สวัสดี FC ของ พาสต้าเรสซิ่ง แล้วก็ สวัสดี FC ของ New Yaris ATIV อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมพี่พาสต้านะครับผมจะพาน้องๆมาชมคันนี้ครับกับ Yaris ATIV ตอนนี้พิกัดที่เราอยู่นะครับผมเราจะอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับมาแต่งหล่อให้กับ น้องเต้ยนะครับผมที่จังหวัดศรีสะเกษกับคันนี้นะครับรุ่น PM สีขาวมุกนะครับ เราลงด้วยตัวชุดแต่งของค่ายเต๋อสตูดิโอนะครับผมนั่นก็คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับรุ่น Drive 68 Plus นะครับผม ลงแบบกับคันนี้แล้วหล่อแบบนี้เลยนะครับคันนี้เดี๋ยวจะ เอาให้ดูละเอียดนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีพื้นที่ในการถ่ายให้น้องๆได้ชมกันนะครับผม เราเริ่มกันกับมุมด้านหลังนะครับ ค่อยๆดูกันนะครับจะได้ รู้ว่ารุ่นนี้สวยหรือว่าถูกใจกับน้องๆคนไหนบ้างนะครับผม ชอบมุมนี้ครับ มุมที่เราดูขึ้นไปจากด้านบนนะครับผมจะเห็นมิติค่อนข้างสวยงามเลยนะครับรุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่น Drive 68 Plus นะครับ ที่มีลักษณะเป็นท่ออยู่ตรงกลางนะครับผมคันนี้เราใส่ตัวชุดเต็มเลยนะครับนั่นก็คือตัว5ชิ้นนะครับแบบนี้เลย สำหรับน้องๆคนไหนที่มองหาแนวทางในการแต่งรถนะครับ ดูตัวอย่างคันนี้ไปนะครับผม น่าจะได้ไอเดียแล้วก็รูปแบบในการแต่งแน่นอนนะครับ มาชมกับใกล้ๆนิดนึงนะครับผมเริ่มจากตัวสเกิร์ตหลังนะครับ จะเป็นตัว สีตามตัวรถนะครับผมตัด two-tone ด้วยสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวท่อที่เป็นตัวท่อเลสนะครับผมอยู่ตรงกลางนะครับตัวนี้จะเป็นเลสแท้นะครับ เลสแท้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวท่อจริงจะอยู่ตรงด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับเวลาติดแล้วนะครับ ความร้อนจะไม่เป่าตัวสเกิร์ตแน่นอนนะครับ แล้วก็นี่เลย ที่ น้องๆหลายคนนะครับผมถามกันมาค่อนข้างเยอะนะครับตัวสปอยเลอร์ตอนนี้เรา แยกขายเรียบร้อยแล้วนะครับผม น้องๆท่านใดสนใจเฉพาะสปอยเลอร์นะครับจะเป็น mix เข้ากับตัวสเกิร์ตตัวไหนนะครับก็ลองทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผม ลักษณะการดีไซน์นะครับ แบบนี้นะครับจะทำลักษณะเป็นเขี้ยวนะครับแล้วก็มีตัว diffuser มีครีบอยู่ตรงด้านล่างนะครับผมฝั่งละ3ตัวนะครับ ก็มีโลโก้ Drive 68 แบบนี้นะครับผม ชิ้นต่อไปจะเป็นตัวสเกิร์ตข้างนะครับ ดูนะครับสเกิร์ตข้างชิ้นเล็กๆแต่ว่ายังหล่อนะครับผม มีความคมนะครับแล้วก็เสริมมิติ รับตัวสเกิร์ตหลังกับสเกิร์ตหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดู ได้เลยนะได้เลย ชมได้เลย เนี่ยเจ้าของรถตัวจริง อ่ะมาดูมุมกว้างๆกันอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ฮะมุมนี้แบบ โคตรชอบแล้วก็สวยมากๆนะครับผมแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวพาไปชมมุมด้านหน้ากันต่อนะครับผมป้าย แบบนี้ครับหล่อมากนะครับผมด้านหลังคือหล่อแล้วด้านหน้าคือหล่อไม่แพ้กันเลยนะครับ ย้ำนะครับผมตอนนี้เรามาบริการนอกสถานที่ให้ FC ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ น้องๆที่อยู่จังหวัดอื่นนะครับผมสนใจชุดแต่งจะเป็นรุ่นได68รุ่นM Rider นะครับผม Foresta นะครับผมพัตตาเรามีให้ทุกแบรนด์นะครับผมลองถ้าเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะครับผมน่าจะชอบมุมนี้มากนะครับมันจะมี กิ่งไม้นี่พอดีเลยครับผมทำให้ตัวคลิปเนี้ยดูมีมิติมากขึ้นนะครับผม พี่พัตตาจะเน้นมุมนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันแบบใกล้ๆนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นมุมแบบสูงๆนะครับผม ต้องบอกว่าตัวนี้คือหล่อมากๆนะครับ นี่ครับผมตัวสเกิร์ตหน้าเป็นสีตามตัวรถตัด two-tone ด้วยสีดำนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็ จะถามว่าถ้ารถเรามีเซ็นเซอร์นะครับผมยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับตัวชุดแต่งเองเราจะมีวาล์วสำหรับตัวเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับผม ตัวชิ้นงานนะครับผมจะเป็นชิ้นใหญ่เลยนะครับผมจะวิ่งตั้งแต่ตรงขอบด้านข้างแล้วก็วิ่งลงมาตามขอบไฟนะครับ แล้วก็ไต่ระดับมาตัวด้านล่างของตัวสีดำนะครับผมชิ้นใหญ่เลยนะครับถ้าเราดูเผินๆเนี้ยนึกว่าจะเป็นการแต่งแบบยกกันชนนะครับแต่ตัวนี้จะไม่ใช่นะครับ แล้วก็ไล่ครอบเข้ามาตามนี้เลยครับ แล้วก็วิ่งลงมาตามด้านล่างแบบนี้นะครับผม สำหรับ FC ของ พาต้าเรสซิ่ง นะครับผมแล้วก็ FC ของ New Yaris ATIV นะครับผมน้องๆท่านใดนะครับผมใช้ตัว ATIV ตัวนี้อยู่นะครับผมสนใจข้อมูลในการแต่งรถนะครับผมอยากแต่งสไตล์นี้นะครับถ้าเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับพี่พัตตาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับการบริการนอกสถานที่ที่เราอยู่ก็คือจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม หรือว่าน้องๆท่านใดที่อยู่จังหวัดอะไรนะครับผมต้องการเช็คพื้นที่ในการให้บริการนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ